ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะบางช่วงที่ทางสว
ค่ะ
กับทางด้านของเครือข่ายภาคประชาชน
ค่ะ
กับทาง SCG
ค่ะ
ได้ทำกันไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ทำอะไรยังไงฮะไหนลองอธิบายหน่อยคุณรสนา
คือไอ้กระบวนการนี้คือเราต้องการที่จะช่วยผลักน้ำให้ลงทะเล
ครับ
ครับ
เพราะว่าเวลานี้เนี่ยสิ่งที่การจัดการน้ำท่วมที่เห็นเนี่ยเราตั้งผนังกั้นน้ำ
อืม
แล้วก็อพยพผู้คน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่เห็นภาพเลยในสื่อหรือว่าในกระบวนการทำงานเกี่ยวกับน้ำท่วมคือ
อืม
วิธีการผลักน้ำให้ลงทะเลซึ่งเราอาจจะ
อืม
ผู้บริหารจะบอกว่าอุ้ยทำแล้วทำแล้วแต่ว่าเมื่อลงไปดูจริงๆในพื้นที่นะคะ ยกตัวอย่างฝั่งธนเนี่ยฝั่งธนนี่เป็นฝั่งที่ถูกทิ้งนะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนนักวิชาการบอกว่ามันต้องเป็นไปตามธรรมชาติมันยากเพราะมันขาด
ยาก
infrastructure ขาด
อืม
โครงสร้างต่างๆที่จะไปทำ
facility ต่างๆโครงสร้างต่างๆไม่พอแต่ที่จริงเนี่ยเราจะเห็นนะฮะคือถ้าดูแผนที่
นะฮะคุณสกล
นี่ครับ
แผนที่เนี่ยนะคะ
ถือเลย
ผมถือให้ครับผมถือให้รสนาชี้เลย
ดิฉันก็ต้องมาเรียนรู้จากแผนที่ในยุคน้ำท่วม
อืมอืม
อันนี้คือฝั่งตะวันตกนะคะอันนี้คือคลองมหาสวัสดิ์อันนี้คือคลองทวีวัฒนา
ครับ
เราจะเห็นนะคะว่าคลองต่างๆเนี่ยนะคะในฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นคลองขวางเกือบทั้งหมด
อืมครับ
แต่จะมีคลองเส้นหนึ่งคือคลองพญาราชมนตรีเป็นเส้นตัดตรงลงมานะฮะ
เส้นนี้ เส้นนี้
อืม
และเป็นเส้นตัดตรงเนี่ยที่เชื่อมคลองซอยเล็กๆทั้งหลายนะฮะ
อ่า
อ๋อ
อันนี้เป็นเส้น แม่ไอ้คลองภาษีเจริญ
ใช่
อืม
คลองภาษีเจริญจะเชื่อมต่อกับท่าจีนแล้วก็เจ้าพระยา
ใช่ฮะ
ครับ
เออ
ทีนี้ระบบวิธีการ จัดการน้ำของกทมคือเขาจะสูบน้ำเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องถูกมาที่นี่แล้วก็สูบสูบสูบ แต่ว่าเส้นตรงลงสู่ทะเลเนี่ยไม่ได้มีใครใช้เลย
ไม่มีใครใช้
ยังไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้ฮะดิฉันเองเนี่ยคือเขาก็พูดว่าคลองพระราชมนตรี
อันนี้มันมาถึงสมุทรสาครเลยนะ
ถูกต้องค่ะแล้ว
ลง
ลงทะเล
นี่นะ
นี่เลยเออ
ลงทะเลเลย
ตรงนี้เนี่ยเครื่องสูบน้ำเนี่ย เยอะมาก
อืม
ตรงจุดคลองสุดท้ายสถานีคลองพญาราชมนตรีเนี่ยมี10ตัวนะฮะแต่ใช้อยู่2ตัว ถ้าเราไปเห็นภาพเดี๋ยวดิฉันชี้ภาพให้ดูนะเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นเส้นตรงลัดที่สุด
อืม
จาก
เออ
ภาษีเจริญถึงทะเลเนี่ยนะคะถึงตรงจุดนี้ที่จะลงทะเลเนี่ย9กิโล
ครับ
ก็ไม่
ก็ไม่ไกลนะ
ไกล
ไม่ไกลแล้วดิฉันเองเนี่ยตรงจุดบางบอนตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เราไปตั้งเครื่องมือ ในการผลักน้ำ
อืม
ครับ
ทีนี้ระบบการผลักน้ำของชาวบ้านเนี่ยจะต่างจากกทม
อืม
อืม
กทมใช้วิธีสูบแล้วข้ามคันเวลานี้เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณไม่ต่ำกว่า2เมตร
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เอ่อท้นมากการที่คุณต้องใช้พลังงานสูบน้ำเนี่ยเข้าไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
มันเป็นภาระ
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าแถวนี้เนี่ยไอ้คลองพญาราชมนตรีเนี่ยน้ำต่ำมาก
อืม
น้ำเน่าแสดงว่ามันยังมีพื้นที่รับน้ำเนี่ยมหาศาลดิฉันเองอยากจะให้เห็นภาพนะคะ
ไหนภาพ
ภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ
ขอดูภาพ เอาภาพนิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่งภาพนิ่งทั้งหมดเพลงมาเลยครับ
ภาพนิ่งมาเลยฮะ
เดี๋ยวให้คุณรสนาบอกว่าภาพไหนไม่
อันนี้ก่อนหน้านี้มีไหมคะ
เดี๋ยวฉายภาพไปเรื่อยๆนะฮะ
คืออันนี้เนี่ย คือเราไม่ได้ อันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะคะของชาวบ้านทีนี้ระบบวิธีการผลักน้ำของชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ใช่วิธีสูบนะฮะ
อืม อืม
เขาใช้วิธีผลัก การผลักคือเราใช้แรงของน้ำที่มันไหลไปด้วยตามน้ำ
อืมอืม
นะฮะแต่ว่าเขาจะติดตั้งไอ้อุปกรณ์เมื่อกี้ถังขอไอ้ถังเมื่อกี้หน่อยนะฮะ
ฮะ
ย้อนกลับไปนิดนึงครับ
ย้อนกลับไปที่ถัง
ถังนั้นคือเครื่องมือในการผลักน้ำ
ใช่คือถังเนี่ยเขานี่คือวิธีการประยุกต์ของชาวบ้าน
อืม
เขาเอาถังน้ำมัน200 ลิตรนะฮะออกติดกัน
ครับ
แล้วทำเหมือนอุโมงค์น้ำ
อืมอืม
ให้จมอยู่ใต้น้ำคือผูกกับคอสะพานผูกกับไอ้จุด
อ๋ออันนี้อยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำนะฮะแล้วเขาก็จะมีแพใช่ไหมเอาเครื่องยนต์เนี่ยวางไว้บนแพ
อืม
แล้วต่อนึกถึงเรือ
อันนี้ใช่ไหมครับ
หยุดหยุดเมื่อกี้ถอยมาก่อนภาพเมื่อกี้ฮะ
หยุดไว้เลย ภาพที่เป็นคน
คนที่ทำใบพัดอยู่ฮะ คืออันนั้นเนี่ยก็คือไอ้ใบพัดเนี่ยก็เหมือนกับเราต่อเรือหางยาว
อืม
คุณกนกคุณสมพลนึกออกไหมฮะ
ครับครับ
เรือหางยาวที่เราต่อกับแกนนะฮะแล้วก็มีใบพัดมาวางอยู่ที่ปากถัง
อืม
แล้วเราก็ใช้เครื่องเนี่ยหมุนใช่ไหมฮะพอมันหมุนปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะถูกดึงเข้าไปในถัง
อืม
แล้วก็ผลักไปข้างหน้า
เออ
ครับ
เออ
พอมันผลักไปปุ๊บมันผ่านที่แคบ
มันจะมีแรงส่ง
มันก็จะมีแรงส่งสูง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะพอแรงส่งสูงปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะฟุ้งออกไปข้างนอกมันก็จะเกิดการเคลื่อนไหว
แต่ตอนที่กระทรวงวิทย์เอาเรืออาสาสมัคร
มันไปผลักบนผิวน้ำมันจะไม่มีผลเพราะว่าน้ำ
แต่ถ้าเกิดมาในที่แคบมันจะไปเร็วกว่าอ๋อ
ถูกต้องและอันนี้คือน้ำอยู่ใต้น้ำนะฮะเพราะว่าสิ่งน้ำข้างใต้เนี่ยมันจะมีความหนัก
เอออยู่ใต้น้ำ
อืม
มีความหนืด
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผลักบนผิวน้ำเนี่ยมวลน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันไม่ไป
พลังมันน้อย ให้มันไปตามท่อของเราซะ
ใช่ถ้ามันผลักอันนี้คือหลักการคือไม่ต้องใช้ท่อก็ได้แต่นี้เนี่ยอันนี้เป็นต้นแบบนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะฮะว่าไอ้แกนที่เราตรงนี้ก็จะเชื่อมลงไปกับถังที่อยู่ใต้น้ำอันนี้คลองราชมนตรี
เออ อืมนี่ อันนี้คลองอะไรฮะคุณรสนา นี่แหละคลองที่บอกนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่ายังแห้งอยู่ใช่
อ๋อ
เราก็มาอยู่ตรงจุดที่เป็นจุดตัดระหว่างถนนเอกชัยบางบอนตัดกับคลองพญาราชมนตรีจริงๆเนี่ย
ไหมครับ
อืม
เราจะตั้งเครื่องนะฮะตั้งแต่ ตรงจุดของภาษีเจริญ
ครับ
นะฮะตรงจุดตัดภาษีเจริญตรงวัดนิมมานนรดีแล้วไล่ลงไปจนถึงก่อนถึงสถานีสูบน้ำ
อืมอืม
คลองพญาราชมนตรีเห็นไหมฮะ อันนี้คือ
อืม
เมื่อหลังจากที่เราผลักเนี่ยนะฮะไอ้เครื่องมือที่มันปั่นเนี่ยน้ำมันจะเกิดการเคลื่อนไหว
อืมอืมอืม
นะแล้วก็จากการที่เราได้ ตรวจสอบกับสำนักงานระบายน้ำเราเริ่มติดตั้งเครื่องที่1วันที่30ตุลาเครื่องที่2วันที่31 ปรากฏว่าระดับน้ำเมื่อวันที่30นะคะมันอยู่ที่จุด30เมตรรทกคือจากระดับน้ำทะเล
ครับ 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 อืม อืมอืม
พอมาวันถัดมาก็เป็นจุด33วันที่ 31นะฮะ
อืมอืม
จุด33แล้วก็ขึ้นมาเป็นจุด37ในวันที่1แล้วก็ขึ้นมาเป็นจุด40ในวันที่
อืม อืม
ค่อยๆขยับขึ้น
2 แล้วก็วันเมื่อวานนี้เป็นจุด
ครับ
52นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่า เราทำเป็นต้นแบบแต่ตอนนี้เนี่ยดิฉันพยายามที่จะระดมความช่วยเหลือนะคะจากประชาชนว่า ใครมีเครื่องมาให้ยืมเอามาให้ยืม
อืม
ใครมีอุปกรณ์ที่จริงเอาเรือหางยาวเอาอันนั้นแหย่ก็ได้อันนี้คือสภาพน้ำนิ่งนะฮะ
อืม
ก่อนที่เราจะมีการทำเนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้นะคะ
อ๋
อันนี้
นะฮะ
อ
คือก่อนทำ
อันนี้คือก่อนทำนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยน้ำตรงนี้มันใสขึ้นปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ครับ
เออ
แต่ปัญหาคือเรามีเครื่องที่อยู่ใน จุดเพียงแค่1จุดแต่ว่า11จุดที่เราจะทำต่อไปเนี่ยนะมันไม่มีเงินนะคะตอนนี้ดิฉันเองคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่
อ๋อ
ตอนแรกดิฉันคิดว่าจะมีเวลาพอที่ดิฉันจะพยายามระดมความช่วยเหลือจากประชาชน
ครับครับ
ครับ
มาช่วยกันผลักน้ำนะคะแต่ตอนนี้ดิฉันคิดว่าเมื่อน้ำไปถึงเพชรเกษมแล้ว คิวต่อไปก็คือไปพระรามสองถ้าไปพระรามสองพระรามสองเป็นเส้นเลือดใหญ่
อืม
ครับ
นะคะถ้าเกิดไปเนี่ยก็คือตัดขาดจากภาคใต้
จบเลยอืม
เมื่อคืนดิฉันเห็นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยให้สัมภาษณ์รายการทีวีไทย
อืมอืมอืม
คุณอภิสิทธิ์พูดถึงรัฐบาลว่าฝ่ายค้านยินดีที่จะร่วมมือกับรัฐบาล
อืม
ขอเพียงแต่ว่าให้รัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าภาพดิฉันคิดว่าอยากให้คุณอภิสิทธิ์และก็รวมทั้งกทมนะคะร่วมมือกับภาคประชาชนและสวดิฉันเองเนี่ยมาทำในฐานะสวกทมนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าดิฉันเองไม่มีเราไม่ได้เป็นผู้บริหารแต่คุณเห็นไหมคะว่าระดับน้ำที่เราผลักเนี่ยมันเกิดการเคลื่อนไหว
อืมอืม
แล้วเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเรากับเมื่อกี้ภาพนิ่งอยู่ภาพหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่าระดับน้ำระหว่างไอ้คลองราชมนตรีไปจนจุดที่เป็นสถานีสูบน้ำเนี่ยมันต่ำมาก
อืม
อืม
ในขณะที่น้ำฝั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยสูงกว่าเยอะมาก
ยังลงมาอีกได้
คือตรงนี้มันยังขยับ
รับน้ำได้อีกเยอะ
รับน้ำได้อีกมหาศาลแต่ว่าที่มันยังรับไม่ได้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีขยะมีสิ่งต่างๆแล้วก็เนื่องจากว่าน้ำมันมีความหนืด
อืมอืม อืม อืม
ทีนี้ถ้ามันมีการผลักส่งกันนะฮะอันนี้จะเห็นนะฮะนี่คือหน้าสถานีสูบน้ำคลองพญาราชมนตรีนะคะ
อืม
ซึ่งไม่มีน้ำเลย
อืม
ไม่มีน้ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนบอกนี่นะนี่สถานีน้ำนะฮะ
อืม
มีเครื่องสูบน้ำ10 ตัวใช้อยู่2ตัว
เหรอโอ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตรงนี้ถ้าเราทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างดีนะคะ
้ อืม
ก็จะทำให้ประตูน้ำสามารถเปิดระบายน้ำลงไปสู่ทะเลโดยผ่านไปทางสมุทรสาครนะฮะผ่านคลองมหาชัย
ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ผ่านไปทางคลองขุนราชพินิจใจไปทางสมุทรปราการ
ครับ
ทำตอนนี้ยังทันไหมครับ
อ๋อ
คือทันไม่ทันเราต้องทำนะคะ
เออ
คือเวลานี้คนมานี่เห็นไหมคะภาพเนี่ย
อืมอ๋อ
ระดับน้ำนี่ไอ้ขยะนี่คือฝั่งคลองพญาราชมนตรีนะฮะแต่ข้างนอกนี่คือฝั่งที่มากกว่าดิฉันเห็นไหมฮะว่าดิฉัน
อืม
mark จุดเอาไว้ว่า
ไอจุดดำๆเนี่ยตัว
จุดต่างๆเหล่านี้นะคะ
P ใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะอันนี้คือเครื่องสูบน้ำนะฮะ
พีนี่คือ
ตัว P
แต่จุดพวกนี้ที่เรา mark เอาไว้ที่เป็นลูกที่เป็นกาดอกจันไว้
ที่กาดอกจันเอาไว้คือจุดที่จะวางไว้
คือเป็นจุดที่เราจะดันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราวางนะฮะแล้วเราผลักไปเรื่อยๆมันเหมือนกับแรงที่ว่าเราผลักต่อเนื่องผลักต่อเนื่องปุ๊บน้ำมันก็จะลงพอเราดึงมาจากข้างล่างปุ๊บข้างบนก็จะมีที่ลงมา
อืม อืม
น้ำเมื่อเราไม่มีคลองให้วิ่งท่านก็ไปวิ่งตามถนนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำคลองเนี่ยให้เป็นที่รับน้ำแล้วเราก็กำจัดไอ้สิ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับน้ำให้น้ำเนี่ยเดินลงมา
อืม
ดิฉันคิดว่าเราอาจจะไม่สามารถปฏิเสธว่าเราต้องอยู่กับน้ำท่วมแต่ทำยังไงเราจะอยู่ให้น้อยลง
อืม
แทนที่จะอยู่50วันคุณอยู่40วันได้ไหม
อืม
35วันได้ไหมหรือ 30วัน
ไอ้ ไอ้ตรงดอกจันนั่นมันอยู่ตรงเขตอะไรฮะอยู่แถวไหนฮะ
ก็ เนี่ยฮะจุดนี้นะคะ
ตรงดอกจันที่เมื่อสักครู่นี้เห็นในจอเนี่ยฮะ
อันนี้นะคะดูนะฮะไอ้เส้นนี้เนี่ยคือเส้นคลองภาษีเจริญนะฮะ แต่จุดตัดตรงนี้เนี่ยคือจุดตัดวัดนิมมานนรดีคือกทมเขาตั้งเครื่องสูบน้ำตรงนี้ใช่ไหม
เออ
น้ำเลี้ยวนี่เลยพอวิ่งมาปุ๊บเลี้ยวนี่เลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่ลงมาทางนี้
ไอ้ตรงนี้คือบางแคใช่ไหม
ฮะใช่ค่ะที่จะออกบางแค
อืมที่บางแคใช่ไหม
ฮะเพราะฉะนั้นถ้ามาตั้งจุดตรงนี้นะฮะตรงแถวภาษีเจริญเนี่ยจุดตัดตรงนี้นะคะ
อืม
จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้บางบอนที่เราไปตั้งก็จุดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไล่มาพระราม2จุดหนึ่งแล้วก็พูนเฉลยใกล้ๆแถวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอระยะทางจากตรงนี้9กิโลเท่านั้นเองนะคะ 9 กิโล
เป็นเส้นตรงคลองเป็นเส้นตรงเลยใช่ไหม
เป็นเส้นตรง9กิโลลงทะเลนะคะทำไมไม่ใช้คลองเส้นนี้
อืม อ๋อ ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะช่วยระบายน้ำที
โอ้โหมันต้องช่วยไม่มากก็น้อย
่จากตรงไหน จากตรงไหนฮะจากที่ท่วมอยู่ใช่ไหมฮะ
คลองทั้งหม ดจะลงมาหมดนะฮะเพราะว่าถ้าคุณทำตรงนี้ให้ดีคุณช่วยได้5เขตนะทวีวัฒนาตลิ่งชันบางแคบางบอนบางขุนเทียน
อืม เออ
บ้านคุณอยู่แถวนั้นด้วยใช่ไหมจอมทอง
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นไหม
อืม
คุณกนกต้องช่วย
ถ้าไม่ทำอะไรก็จะโดน
ถูกแน่นอนวันนั้นดิฉันไปอยู่ตรงจุดของ บางบอนที่ไปติดตั้งเครื่องที่2พันโทวิวัฒน์ที่ท่านถูกส่งไปเพื่อจะอพยพคนที่บางบอนนะฮะ
ครับครับ
ท่านมายืนดูท่านบอกว่า ถ้าทำอย่างนี้ทุก200เมตรนะรับรองตรงนี้ไม่ต้องอพยพเลย
อืม
เออ
ไม่ต้องอพยพ
ทุก200เมตรตลอด9กิโลอืม
ฮะใช่ค่ะ ซึ่ง พันโทวิวัฒน์เนี่ยท่านบอกว่าท่านได้เรือมาเนี่ยท่านจะเอาเรือมาให้ยืมแต่ว่าให้คุณรสนาไปหาค่าน้ำมันเองนะคะ
อืม
ดิฉันคิดว่าเอ๊ะทำไมจะต้องให้เรากระเสือกกระสนขนาดนี้
เออ
ดิฉันขอให้กทมและคุณอภิสิทธิ์นะคะในฐานะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นคนคุมกทม
อืมอืม อืม อืม
คืออันที่จริงเราต้องบอกว่าเราได้รับความเอื้อเฟื้อจากกทมนะคะ
ครับ
จากคุณหมอมารินีจากท่านธีรชนแต่ท่านธีรชนอาจจะลืมไปแล้วเพราะว่า
ครับ อืมตอนนี้กำลังเออ
ท่านอาจจะจำไม่ได้นะคะว่าได้เคยอนุมัติว่าเอาคุณรสนาทดลองทำไปเลยแต่อันนี้คือการทดลองทำต้นแบบ
ครับ
อืมอืมอืม
เมื่อเราทำต้นแบบแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการทำอย่างจริงจัง
อืม
ต้องระดมสรรพกำลังลงมาที่นี่
อืม อืม
ซึ่งดิฉันเองเนี่ยยินดีที่จะช่วยนะคะแต่ถ้าให้ดิฉันไประดมทุนเนี่ยดิฉันคิดว่าจะไม่ค่อยทันนะฮะ
เออ
ถ้ากทมเนี่ยณวันนี้เนี่ยลงมาที่จุดนี้
เออ
แล้วก็คุณอภิสิทธิ์เนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรค
เป็นหัวหอกหน่อย
ต้องเป็นหัวหอกลงมาคุณเรียกร้องความร่วมมือจาก
เออ อืมอืม
รัฐบาลดิฉันขอเรียกร้องความร่วมมือจากพรรคฝ่ายค้าน
อืม
และกทม
อืม
ว่าภาคตะวันตกเนี่ย ของกรุงเทพ
กทมเนี่ยเออ
คือส่วนที่ถูกทอดทิ้งทุกคนบอกว่าต้องให้เป็นไปตาม
อืม
เป็นเดือน
ธรรมชาติ แต่ดิฉันบอกว่านี่ไม่ใช่ธรรมชาตินะนี่เป็นไปตามยถากรรม
อืม
อืมอืม
มีวิธีการที่สามารถทำได้
ทำได้อย่างแน่นอน
มีคลองที่ตรงลงมา9 กิโลเมตร
ถูกต้องซึ่ง
อืม
ตัดตรงทำไมคุณต้องไปเพิ่มภาระให้กับ
เจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเวลานี้
เอออยู่แล้ว
สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า2 เมตร
เออ โอ้เห็นภาพน่าสนใจฮะ
ฮะ
น่าสนใจเพราะเรายังอยู่ในจุดที่ไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้
ไม่ใช่ฮะเรายังทำไม่ดีพอ
ต้องทำได้ แต่ฟังจากทางกทมพูดเหมือนกับว่าตะวันตกเนี่ยเราต้องยอมรับ
ทำอะไรไม่ได้ ฮะ
หนักใจ
ไม่จริง
ไม่จริงต้องดิ้นรน
ไม่จริงเลยต้องดิ้นรน
บอกแต่ว่าทางตะวันตกเนี่ยด้วยกายภาพเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้มากคลองเป็นคลองขวางซะเยอะ
ใช่แต่ว่ามันมีเส้นตัดตรงไงฮะ
แต่ว่า ที่สามารถใช้ได้
แล้วตัดตรงเนี่ยมันไม่ใช่อยู่เฉพาะแค่ที่จุดนี้แค่ที่จุดตัดระหว่างบางแค
ตอนนี้ขาดอะไรบ้างคุณรสนาฮะโครงการนี้
ภาษีเจริญ เครื่องมือไงฮะเครื่องมือคุณต้องระดมเลยดิฉันคิดว่าภาคประชาชนทั้งหลายเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมเราส่วนใหญ่ไปกรอกทรายกันใช่ไหมฮะทำยังไงที่คุณจะมีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องยนต์เก่าๆแต่ดิฉันที่จริงเนี่ยคุณสุรนุชธงศิลามูลนิธิปิดซีเมนต์ไทยมอดก็พยายามติดต่อกรมอู่ทหารเรือเขาบอกเขามีเรือแบบที่เรา
ต้องการ
พูดเลยหลักการนี้เลยคือการวิ่งไปแล้วเนี่ยปั่นแล้วก็น้ำผลักออกไปผลักออกไปแต่ว่าเขาจะไปใช้ทางฝั่งตะวันออกนะคะตะวันตกรอไปก่อนแล้วกันยังไม่มีของให้ใช้
เลยฮะ
เราต้องการอยู่กี่เครื่องครับตอนนี้อย่างน้อย
ทำไมอ่ะ ก็มากที่สุดเท่าที่มากได้คิดดูนะคะบ้านดิฉันอยู่พุทธมณฑลนะฮะ
อืม
เราเนี่ยจะต้องมีเครื่องสูบน้ำเราใช้น้ำมันเนี่ยวันหนึ่งไม่พุทธมณฑลนะฮะ
อืม
เราเนี่ยจะต้องมีเครื่องสูบน้ำเราใช้น้ำมันเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า70 ลิตร ในการที่ บ้านพื้นที่เล็กๆในการที่เราจะ
สูบน้ำ
จัดการเรื่องกับน้ำแต่ ถ้าในพื้นที่กว้างขนาดนี้เนี่ยถ้าจะให้ประชาชนมาระดมพลังเนี่ย
อืม
มันก็ยังไม่ทันแต่กทมเนี่ยมี
ไม่ไหวอ่อนแรง
สภากำลัง
facility มีเงินมีงบประมาณคุณต้องมาลงที่นี่
ต้องลงมา ครับ
ถ้าคุณไม่มาลงแล้วคุณบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยดิฉันรับไม่ได้นะเพราะถ้าหากว่าคลอง
อืม
ตรงจุดสถานีสูบน้ำคลองราชมนตรีถ้าน้ำมัน เหมือนกับคลองมหาสวัสดิ์แล้วท้นไปจน
ก็ไม่ว่ากัน
เราจะไม่ว่ากันเลยแต่นี่คิดดูนะน้ำมันแห้งต่างกันเนี่ย
มันแห้ง
ครับ
คุณสามารถรับน้ำได้ไม่ต่ำกว่า1
อืม
เมตรถึง1 เมตรครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าต้องทำ
เอาละ ครับครับ
นะคะ
ชัดเจน
ชัดเจนฮะ
ขอบคุณที่อุตส่าห์มา กันมาพูด
ต้องขอบคุณคุณรสนาที่อุตส่าห์มาแล้วก็จะว่าพูดไปอย่างเงี้ย ท่านที่รับผิดชอบก็คงจะรู้นะ
ฮะ
ว่าหมายถึงใครบ้างและ
ครับ
ฮะ
ท่านช่วยเต็มที่หรือยังถ้าท่านช่วยยังไม่เต็มที่เนี่ยท่านลงมาตรงนี้ซะนะก็อย่าปล่อยให้อยู่อย่างยถากรรมต้องช่วยกัน
มาซะ ครับ
ใช่
ดิ้นรน
ครับ
ถูกฮะขยะยังเต็มอยู่เลย
นะ
ครับ
ที่จริงเนี่ยถ้าทำอันนี้ได้สำเร็จเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นแบบสำหรับที่คุณจะทำในภาคตะวันออกได้นะ
ครับครับ
เพราะว่าเวลาคุณดึงน้ำเนี่ยคุณต้องดึงจากข้างล่าง เพราะเมื่อเหมือนกับคุณใส่ของไปในถุงอ่ะคุณยัดอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ข้างล่างมันติดขัดอยู่เนี่ยแล้วน้ำมัน
มันก็จุได้น้อย
น้ำเนี่ยมันไม่สามารถติดเหมือนรถติดนะคะเพราะน้ำเป็นของไหล
ครับ ครับ
นะฮะรถติดเนี่ยยอมให้คุณติดกี่ชั่วโมงก็ได้แต่น้ำเมื่อคุณให้เขาติดเขาจะเลือกทางของเขาเองเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ให้น้ำเลือกทางของท่านเอง
อืม อืม
ต้องเลือกให้เขา
อืมอืม
เราต้องเลือกให้เขา
มีทางให้เลือกแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการที่เรากั้นผนังคูคลองทั้งหลายเพื่อให้เรามีเวลา
มาช่วยกัน
อืม
ในการจัดเส้นทางให้กับน้ำแต่เรากั้นคูคลองไปเพื่อกั้นแล้วก็ถอยหนี
ครับ
อันนี้มันเป็นยุทธการรบที่ใช้ไม่ได้ค่ะ
แพ้แน่
แพ้แน่นอนคุณมีแต่ตั้งรับแบบไม่เป็นกระบวนนะฮะแล้วก็ถอยหนีแบบแตกทัพเลยนะถอยไม่เป็นขบวนถ้าเป็นสมัยก่อนต้องตัดหัวนะเสียบประจาน
ครับครับ แต่ฟังวันนี้เห็นภาพนะ
เห็น
จุดประกายขึ้นมาวันนี้ขอบคุณคุณรสนา
ภาพเข้าใจเลยครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
รสนาครับ
ค่ะขอบคุณ
ช่วงเวลา
สวัสดี
ค่ะ
สั้นๆนะครับแต่ได้ประโยชน์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันต่อนะครับ